ปั๊บ
สวัสดีครับ ครัวไม่มือโปรวันนี้นะครับนำเสนอเมนู
ต้มยำไก่บ้าน
เชิญรับชมได้เลยนะครับ
เย
เย้
้
ใส่เลย เกลือ บ้านๆนะครับ ต้องพิถีพิถันอะไรมากมาย น้ำเดือดแล้วนะครับ เขียด
กบเสียงเครียด
เสียงปลา เอานะยุงกัดนะลูก
อืม
ชอบเผ็ดไหมปลาไม่ชอบเผ็ด ได้แล้วครับนะครับ วันนี้ไก่ต้มของเราครับ ต้มยำไก่บ้านของเรานะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เชิญป๋าชิมเหมือนเดิมครับผม
เออแซ่บ
ข้าวสวยร้อนๆแซ่บ โอ้ได้ของดีด้วย
เฮ้
เอ้ย
ทำไมตักโดนแต่สะโพกตลอด
ย เฮ้ ย
ยกนะครับ
อืม
เนื้อนุ่มพอดีครับ
อืม เอาล่ะกี่คะแนนครับวันนี้กี่คะแนนกี่คะแนน
10เต็มไหมครับ
9.7%
9.7เอ้
เอ้ย
สุดยอดของแท้
วันนี้ก็ขอจบ คลิป เพียงแค่นี้นะครับผมวันหน้า ใครอยากทานเมนูอะไรก็อยากชมเมนูอะไรก็สามารถ พิมพ์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะหาวัตถุดิบมาทำให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับหรือใครจะสนับสนุนวัตถุดิบหรืออยากให้ไปโปรโมทร้านโปรโมท วัตถุดิบให้ก็สามารถ บอกได้นะครับผมยินดีบริการแบบฟรีๆนะครับผมขอแต่มีวัตถุดิบให้เราขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> สุดจัด